ส่วนเดียวไฟนี่กะ
เป็นจะมาซอยนะ
หา จี้กุ่งแห่งบ้านครับ เมื่อสัก2-3 วันก่อนเนี่ยฝนตกหนักเลยครับแถวนี้สวนลำไยนี่เป็นสวนลำไยครับ
ดึงลงมา
ดูนะ
ดึงกิ่งนี่ลงมา
วันนี้เขาจะมา ซอจี้กุ่งแห่งกำเนี่ย
ดึงลงมาก่อน
ดูนะ
ดึงลงว้าย
เนี่ยมัน
ดึงมาแต่
หัวใจที่
นี่
ดึงลงมาแน่
ครับมันจับบด
จำกะไฟขวดคือกระเติ้ล
อีกหนึ่งตัว
จะเอามาเอาเตี้ยกันแต่
ครับ
ก็มันในบ้านมันดี
อีกหนึ่งตัว นับก่อนกะ
ใช้มือคนนะ
มา แล้ว
มา
โอ้
เนี่ย
ไปกะไปพูดนะพูดอยู่บ้านพูดนะ เฮียนพูดเลยฮะนายภาษาเฮียนฮะนาย
เนี่ยกระจก
อยู่นี่ครับ นะครับได้อีก2ตัว
ไม่ก็เบอร์แล้วก้า
ข้อมูลสี่แล้วเด้อ
2ตัว ยังไม่ได้เด็ด
วงมาเฮ้
ได้สองเลยค่ะ
2ตัว
วาง
แม่ขอรู้นะ
มันน้ำโอเค
เอาหลุดมันมีอยู่กะ
อีกตัวหนึ่ง
ดึงเสี้ยวเลย ก็นี่งูละดึงเตี้ยให้เกิดไว้ก่อน
ลายๆหลังลายๆแบบนี้จะเป็นตัวผู้ครับ มันจะมีถ้าเป็นตัวเมียนี่จะเป็นหลังมันจะเรียบๆครับ อีกหนึ่งตัว
มันเลยจะปวด
นะครับนี่อีกตัวอันนี้ก็จะเป็นตัวผู้
แต่ ลงก็ไม่ลุ่มหรอก
หลังลายๆครับตัวผู้
เอาฝามันออกให้มันจะตายนะแย้ม
นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเก็บกันเลย
ย้ำกับ
อีกตัวแล้วครับ
ไปนอนแค่ที่ใกล้สายดอกตัว
เดี๋ยวเปิดไฟก่อน
แม่นมันนะ
นี่จะเป็นหลังลายหลังลายนี่เป็นตัวผู้ อีกหนึ่งตัว
โว้หูอาหารเราตั้งหัวที่ปัน
ช่วงที่ล้อนี่ก็ครับ มันจะมาจากเนี่ยครับ สวนลำไยนี่ ฟืนก้อนฝนตกมันก็จะบินมาตอมตามไฟเนี่ย ไฟหน้าบ้านนะ มาหลอบก่อนได้อยู่100 กว่าตัวครับรอบนี้ผมจะได้กี่ตัว มาดูกัน อันนี้ตัวผู้ตัวแม่ นี่ครับ
นี่ตัวแม่ นี่ตัวแม่
อันนี้ครับ ตัวเมียจะเป็นแบบนี้ครับหลังมันจะออกเกี้ยงๆนี่ครับตัวเมีย
เหลาบอย
อันนี้ นี่เห็นตัว นี่อีกตัวจะเป็นตัวเมียเหมือนกันครับ ตัวเมีย เก็บขอเก็บก่อน ตอนนี้ได้ประมาณ4ตัวแล้วครับ
บินจันทร์จันทร์
นี่ก็เป็นตัวผู้
กล้วยมันเนี่ยหัน
ตัวเมียครับ นี่ตัวผู้
โอ้
อีกตัวเนี่ยอันนี้ตัวผู้ตัวแม่
คุ้มมือผมแล้ว ตัวแม่ด้วย
อ๋อนี่หลังมันจะเรียบๆตัวเมีย
นั่นห้องอยู่ไหนปะนะ
ตัวเมียตัวผู้ตัวเมียเนาะ
ตัวเมีย
เริ่มเป็นตัวเมียแล้วปกติจะเป็นตัวผู้ออกมาตลอดเลย เริ่มมีตัวเมียออกมาแล้วครับ ตัวเมีย <laughs> เมียเริ่มมาเยอะแล้วครับเริ่มมาเยอะแล้ว วันนี้จะ ถึง100ตัวก็
โอ้
อันนี้เป็นตัว
นี่ตัวแม่
นี่ตัวเมียเนาะ
โอ้ผมครบมือเลย
นี่ครับ หลังมันจะเรียบๆตัวเมีย โอ้โหภาคอื่นเขาห้องว่าตัวอย่างนะแต่ภาคเหนือเนี่ยห้องว่าจิกุง ครับ รอต่อไป มันมาเรื่อยๆครับถึงนู่นนะครับถึงเที่ยงคืนนะครับ มันเป็นตัวผู้ครับมันจะลายๆก็จะหลังมันลายๆหน่อย อีกตัว นี่ก็เป็นตัวเมีย ส่วนใหญ่วันนี้จะเป็นตัวเมียเนาะตัวแม่
ตัวแม่
หลังมันจะเรียบ นี่ก็เป็นตัวเมียเหมือนกันครับ เรียบหลังเรียบ ตัวผู้ครับตัวผู้ หลังลาย มาเรื่อยๆครับ เริ่มได้เยอะละ10 น่าจะ10กว่าตัวละ ชั่วเหี้ยเด้
มันครบ
อันนี้ตัวเมียนี่
นี่
หลังเรียบ
ซาใส่ถุงมือแล้วนะ
เปิดก่อน
อบย่ำย่ำย่ำแบบนี้
กากะกูจะกินมึง
นี่ตัวผู้ครับ ตัวเมีย เก็บได้
ล ล
ตัวเมีย นี่ครับ วันนี้น่าจะได้ประมาณสัก20 กว่าตัว
โอ้
นั่นปะ
ปิดไฟก่อน
นี่ตัว
ตัวมี
อ๋อ นี่ตัวเมีย นี่ก็เป็นตัวเมียเหมือนกันนะหลังเรียบๆ นี่เป็นตัวเมียครับ
ลงหาเอา
เริ่มหมดแล้วครับ วันนี้เริ่มหมดแล้ว วันนี้ได้ไม่เยอะครับ 20 กว่าตัว มีไม่เยอะ มาทำน้ำพริกครับ ทำน้ำพริกทอดกรอบเนี่ยอร่อยมากนะ ภาคอื่นบ่ฮู้ว่า ฮ้องว่าหยังครับแต่ภาคเหนือเนี่ยฮ้องว่าจี้กุ่ง ตัวคล้ายๆจิ้งหรีดนะครับแต่ตัวมันจะใหญ่กว่า 2-3 เท่า นี่ครับ การหาจี้กุ่ง เมนูเด็ดของคนภาคเหนือครับนี่ ลากันไปครับ คลิปนี้เลยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ